แสงแดดยามเช้าสาดส่องกระทบเขียงหมู กลิ่นผักสดลอยฟุ้งในอากาศ เสียงหนึ่งก็ดังแทรกขึ้นมา ใครเทน้ำไว้ตรงนี้ จะให้คนลื่นหัวฟาดพื้นหรือไง ใช่แล้ว เจ๊ติ๋ม เจ้าของตลาดผู้ขึ้นชื่อเรื่องความจู้จี้จุกจิก กับลูกน้องคู่ใจ ไอ้เล้ง ไอ้บอย ผู้คนไม่กล้าสบตา บางคนถึงกับใช้ผักปิดหูหนีเสียงบ่นที่ดังลั่นทั้งตลาด เมื่อถึงร้านผักของแม่ต้อย สายตาเจ๊ติ๋มกวาดไปรอบร้านเหมือนค้นหาอะไรบางอย่าง แล้วก็พูดขึ้นเสียงดัง ค่าแผง เดือนนี้ยังไม่จ่าย แม่ต้อยยิ้มแย้ๆ ควักเงินส่งไป แต่มันไม่ครบ เจ๊ติ๋มถอนหายใจเสียงดัง เหมือนเสียงลมพายุที่พัดผ่านต้นกล้าอ่อนๆ ผู้คนรอบข้างเริ่มชะเง้อดู บางคนแอบถอนหายใจ บางคนก็ส่ายหัว ข้างๆ ร้านแม่ต้อย คือแผงมะพร้าวของไอ้ทิด คนพูดน้อยแต่ใจเย็นเหมือนน้ำมะพร้าวที่เขาขาย เจ๊ติ๋มยังคงเดินตรงมาทวงค่าแผงเหมือนเดิม แต่ยังไม่ทันพูดอะไร ไอ้ทิดก็ผ่ามะพร้าวส่งให้ พร้อมรอยยิ้มเล็กๆ เจ๊ติ๋มหยิบมาดื่ม แล้วเงียบไป เหมือนความหวานในมะพร้าวช่วยชะล้างความขมในใจชั่วครู่ บางทีอาจเป็นกระจกสะท้อนว่าความดุก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่บางครั้ง ความอดทนก็มีขีดจำกัด เมื่อถึงร้านลุงหยอด แล้วในชั่วพริบตา ตราชั่งก็ลอยจากมือเจ๊ติ๋ม กระแทกพื้นจนแตกกระจาย เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที มือถือหลายเครื่องยกขึ้นพร้อมกันเหมือนรอช็อตนี้มานาน ค่ำคืนนั้น โซเชียลลุกเป็นไฟ คลิปเจ๊ติ๋มปาตราชั่ง กลายเป็นไวรัลในเวลาไม่กี่ชั่วโมง คอมเมนต์ถล่มไม่ยั้ง โห ไปว่าเขาโหดไปไหม ใครให้สิทธิ์ ใครเป็นเจ้าของตลาดก็ไม่ควรทำแบบนี้ เจ๊ติ๋มกลายเป็นวายร้ายในโลกอินเทอร์เน็ตในพริบตา โดยไม่มีใครรู้เบื้องหลัง หลายวันต่อมา ไอ้เล้งกับไอ้บอยเดินเข้ามาด้วยสีหน้าหนักใจ เปิดคลิปในมือถือให้เจ๊ติ๋มดู เจ๊ คนด่ากันเต็มเลยอะ เจ๊ติ๋มดูคลิปนิ่งๆ แล้วพูดแผ่วเบาแต่หนักแน่น ก็ทำหน้าที่ไป ใครทำผิดก็ต้องเตือน ใครลำบากก็ช่วย ฉากตัดไปที่อดีต ในวันนั้นแม่ต้อยจ่ายค่าเช่าเกิน เจ๊ติ๋มหยิบซองเงินขึ้นนับ แล้วเดินกลับมายื่นคืน ไม่มีคำพูด ไม่มีสายตาโอ้อวด ความดีไม่จำเป็นต้องพูด ก็ยังเป็นความดีเสมอ วันนั้นลูกค้ายืนงงๆ เพราะหมูที่ซื้อดูน้อย เจ๊ติ๋มเดินผ่านแล้วมองตราชั่งทันที มันเบากว่าที่ควรจะเป็น เธอไม่ได้โกรธลุงหยอด แต่โกรธที่ใครสักคนโกงความไว้ใจของลูกค้า เช้าวันหนึ่ง ไอ้เล้งกับบอยเดินเข้าร้านแม่ต้อย หยิบผักทั้งหมดออกจากร้าน แม่ต้อยน้ำตาคลอ คิดว่าถูกยึด แต่เงินจำนวนหนึ่งถูกยื่นกลับมาพร้อมถุงผัก เจ๊ติ๋มเหมาทั้งหมด เพื่อให้แม่ต้อยไม่เจ๊ง ในโลกที่ภาพถ่ายแทนความจริง และเสียงตะโกนกลบความเมตตา เจ๊ติ๋มอาจดูเหมือนป้าแก่ขี้วีน แต่เบื้องหลังเสียงบ่นและสายตาดุ ซ่อนหัวใจที่ปกป้องตลาดด้วยความยุติธรรม ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียง แต่เพื่อความถูกต้องและความเมตตา